อ้าว เลี้ยงแถวเลี้ยงแถวอีหลาเลี้ยงแถวหับรางวัล เอาช่องเจ็ดช่องเจ็ดทายทาย อ๋อ ให้อยู่ทางกลางเราเป็นสูงเนาะ ครับ เอา ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย รำผ้าขิดกัน โอ้ย มีขนมจากเจ้าวาดวัดสิทธิดวงใจนะครับมอบ แด่ดวงใจลูกหลานนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ หนึ่งกระสอบใหญ่ แล้วก็บัวผันจันสุขจะได้มอบรางวัลนะครับ เห็นยิ้ม เอาตัวแทนครับตัวแทนมารับมอบ เอาคนเอาให้คนละถุงซะก่อน เอาช่วยแจกด้วยช่วยแจกด้วย โอ้ได้เต็มถุงกระสอบนอกที่ลาเลยเนาะ ให้โชเฟอร์ให้โชเฟอร์ นี่ได้แล้วนี่ เอาว่างไปทั้งหลังลูกลาว่างไปทั้งหลังมันเป็นสุบเห็นเป็นสุดท้ายภาพ เวลา ของที่เดียว อันนี้ก็ อาทางที่เดียวครับจะมอบรางวัลนะครับ นั่นก็คือเป็นปัจจัยแก่ลูกแก่หลานนะครับ ของเอส
เอา มาเต้นมาร่วมเล่นเกมนะคะ มีเกมให้เล่นนี่การร้องเพลงมีรายละเอียดหลายอย่างนะคะในวันเสาร์นะคะ8 โมงเช้านะคะเจอกันที่ตลาดเลยนะคะกองทุนเงินล้านเพิ่นจะจัดงานวันเด็กค่ะถ้าได้เห็นที่ทุกปีนะคะฝากในนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเอาลูกเอาหลานมาผู้ใดมี ความสามารถแสดงออกมาเต้นมาร้องนะคะคณะกรรมการกองทุนเงินล้านทุกท่านนะคะค่ะ คณะกรรมการเงินล้านทุกท่านมีรางวัลให้ทุกคนนะคะ ค่ะ ฝากขอฝากไว้สำหรับน้องตาน้อวันเสาร์8 โมงเช้านะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะพาลูกพาหลานมานะคะน้องผู้ใดมีความสามารถการเต้นการร้องการรำค่ะคณะกรรมการจะมีรางวัลให้หมดนะคะมีขนมมาแจกมีต้มก๋วยจั๊บเลี้ยงหลายอย่างนะคะขอเชิญนะคะขอเชิญพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนค่ะค่ะกับสวัสดีค่ะ
สท ครับ ผมเองก็มี วันศุกร์นะครับเรื่องวันศุกร์ที่มีกีฬาอยู่โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ของเรา เมื่อวันพุธพฤหัสมื้อฮื้อครับ <laughs> ไปชม กิจกรรมกีฬาแข่งขันวิ่งเปี่ยววิ่งพัดยังต่างๆครับหรือว่าพิตาตีหมอหรือยังอุ้ย แต่มันพวกแกล่าเป็นจัดนะครับแต่ว่ายิ่งใหญ่มโหฬารเหมือนกันนะครับ แต่ก็ขอโทษใครว่าอย่าไปลืมครับวันเสาร์8 นาฬิกา